ลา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 ฮ่าฮ่าว้าวว้าวว้าว Godzilla จูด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 ูฮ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 ่าฮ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 ่าว้าว Godzilla ไป โอ้โหฉลามฉลามฉลามขาว ฉลามขาวไม่ใช่นะฉลามฟ้าฉลามฟ้า <laughs> ไม่ใช่นะเนี่ยฮ่าฉลามขาวไอ้ดูแล้วไม่ใช่ไอ้ฉลามฟ้า <laughs> ไป เจ้าปลาหมึกน้อยฮ่าฮ่า ว้าว ดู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 ฮ่ามันมีไฟเทควับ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 ด้วยเห็นไหม ฮ่าฮ่าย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 ่า เอาไป ไดโนเสาร์โอ้โห ตัวมันใหญ่มากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มันคันเท้าแน่เลยมันไม่เดินเห็นไหมมันค่อยกระดึบกระดึบสงสัยไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นเกา <laughs> ไปเวนอฟ ว้าฮ่าฮ่า ว้าวว้าฮ่าฮ่า ไปดูแฟตว้าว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 จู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  ฮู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  ฮู ไปเจ้าของ ดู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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าว้าวโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยี่ฮิ